เอาขอเสียงแฟนคลับบ้านตั้มหน่อยครับผม เอาบ้านโดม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  เอาบ้านลิชชี่บ้านลิชชี่ เอาบ้านเจนภัทรชลบุรีครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม เพลงต่อไปครับเพลงนี้ โอเค พอแล้ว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  พอแล้ว ผมรู้แล้วว่าผมหล่อน่ารักมากครับผม วันนี้เขาให้ใส่ชุดสีแดงนะครับผมเลือกมาเป็นวันเลยนะฮะสีแดงเพราะว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะขับผิวผมมากนะครับ เอาล่ะเพลงนี้มอบให้กับความรักที่ผมเชื่อว่าความรักทุกคนมีการ ร้องขอความรักร้องขอบางอย่างที่เราอยากได้จากคนที่เรารักแต่บางอย่างนะครับผม ก็ขอไม่ได้นะอย่างเช่นความรักที่ทุกคนมีให้เราเนี่ยบางทีเราขอไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยรักเราเองนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันมีค่าสำหรับพวกเรามากคือ4โพดำคือดีใจที่ทุกคนแบบรักพวกเราโดยที่เราไม่ต้องขอนึกออกปะแต่บางเรื่อง ไม่ต้องขอ ก็ให้ได้ทีนี้ครับมอบให้ทุกคนนะครับเรื่องที่ขอนะครับผม ใครชอบเพลงนี้ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม ขอบคุณที่เธออยู่ ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในวันนั้นฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณที่เธอจูบ ขอบคุณที่เธอกอด ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ ไม่รู้ว่าอ้อมกอดนี้เพราะฉันขอหรือเปล่า ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนไม่รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แต่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เรื่องเดียวที่จะขอ
ในวัน นี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
ขอบคุณมากนะครับผมที่รักพวกเรานะฮะ ด้านบนด้วยนะจ๊ะ มาต่อ
คิดถึง เก่า คิดถึงเมื่อวันก่อน คิดถึงใครคนนั้น คนที่เคยดึงฉัน เข้ามาไว้ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
ข้อต่อไปนะครับผมข้อสุดท้าย อยากฟังเสียงทุกคนดังๆพร้อมๆกันได้ป่ะครับ โอเค เตรียมตัว
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน แล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
ขอบคุณมากครับผม
ทำไม
ครับ
รีบเหรอ
รีบหรือไง
รีบเหรอ
แหมดูสิตื่นเต้นอะไรนักหนาล่ะ
ชอบจังเลย ฉันตัวเองหน้าเกลี้ยงมากเลยให้เขาเถอะ
โอ้แล้วก็เอาที่เช็ดนะมาเช็ดพี่
กลับทางแล้วกลับทาง
นี่ไงมีใหม่มีใหม่มีใหม่ด้วย
โอ้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเค
คือผมเป็นคนชอบขออะไรเยอะนะฮะ
ครับขออะไรครับ
อืม
ขอความสงบสุขตรงนี้ครับผม
งั้นก็ร้องเพลงเลยครับ
ครับผม
เราจะทำตามสัญญา
ไม่คือ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ ใครเอาคลิปไปลงนะครับขอร้อง
ใครไลฟ์อยู่ตัดสัญญาเลยนะครับ
โอ้โหเขาไลฟ์เต็มที่หมดแล้วครับ
ครับผมนะ
ก็จริงผมคนชอบขอแบบน้องๆอะไรเงี้ยไปนอนบ้านไปปาร์ตี้แต่เขาไม่ค่อยให้ ผมก็จะแบบชอบขี้งอนอะไรเงี้ย
ผมจะเรียกว่าบ้านเลยพี่ห้องผมนิดเดียวบ้านพี่ก็กว้างมาเริ่มมาล่าผมไม่ต้องไปบ้านพี่
ก็ใช่ไง
พี่บอกว่าขอน้องๆไปนอนบ้าน
ใช่ไปนอนบ้านพี่ไง ก็ไม่เคยนอนบ้านตั้มอยู่แล้ว
ทุกคนฟังเพลงเถอะครับอย่าฟังพวกเราทะเลาะกันดีกว่า
เอาเราวันนี้มาอยู่กัน3คนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เฮ้ยมันต้องแบบเข้าคอนเซ็ปต์เรา
จาก4โพดำแล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
เป็น สามข้าวเหลาครับผม
สำหรับเราครับ
ฮะ
นึกถึง3คนนี้นึกถึงวงอะไรครับ เขาสคริปต์เดิมอ่ะ
สคริปต์เดิม เราทิ้งไปแล้วสคริปต์เดิม
เฮ้ยไม่เผื่อวันนี้มีเขาแตกวงมาใหม่ๆไง
มีแตกวงใหม่
มีไหม
สามคนเนี้ยนึกถึงวงอะไรฮะ
มีไหมฮะ
สาวสาวสาว
ไม่เอาสคริปต์คอนเสิร์ตเอาแบบเอาวงอื่น
อะไรนะ สามโทนเล่นไปแล้วในคอนเสิร์ตครับ
เล่นไปแล้ว เขาบอกว่าฟ้าเล่นไปแล้วเหมือนกัน
เล่นไปแล้วมีไหมฮะสามคน
3 คน รักไม่ใช่ดวง
ดวงดาว
อะไรนะพี่แดนเหรอ
บาซูเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์หรอกบาซู
บาซูได้
แหม
คนละค่ายครับ
นี่ก็หาเรื่องให้เราจ่ายตังค์เหลือเกิน
ครับผม
ทีสเกิร์ต
โอ้โห
แหม คุณพี่บอกมารู้ยุคเลยอะ
เอาล่ะพี่ว่าพอเลิกวงดีกว่า
ฮะ เรื่องวงพอนะ
นะครับพอแล้วครับ
สามคนแบบนี้เราก็ต้องเต้นกันสไตล์แบบว่าบอยแบนด์เกาหลีหน่อย
ใช่ครับ
นะครับ
ให้มันเข้ากับหน้าตาเรา
ถูกต้อง
นะครับผมให้เข้ากับโบผมวันนี้
อ๋อโบท็อก
โบไทยเขาก็ชี้อยู่โบไทย
โบ ไม่ควรจะถามคนอื่นเลยควรจะบอกตัวเอง
แหม
แหม
ช่วงหนึ่งใครที่สังเกตนะครับว่าพี่ผมนั้นเป็นคนยิ้มที่ตราตรึงที่สุด
ยังไงอะตาตึงยังไง
ไม่ ใช่ตราตรึงใจนะ
ยังไง
ตาตึงเป๊ะ
เดี๋ยวก่อนนี่พี่พูดถึงพี่เหรอครับ
พูดถึงพี่เลย
เหรอ
พี่เลยแหละ
นึกว่าพี่แก้ม
อันนี้ไม่ใช่ตาตึงนะอันนี้
โอ้ย
นี่ตาเขียว
ตา ตึงอันนี้ตา
ตาเขียวปัดเลยตอนนี้
ไม่ใช่แค่ตาเขียวนะ
ฮะ
ตัวก็เขียว
พี่แก้ม
ไม่ต้องเอาไม้เนี่ยไม่เอา
Two two
โอ้
ร้องเพลงไป
โอเค
ครับ
แซมมี่ครับเราเต้นแบบบอยแบนด์เกาหลีดีกว่า
ถูกต้องมาก
เอยโย
สายกันสาย
You know who it is, baby. Hey, 2010. Hey, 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 คิดว่าเราจะเธอก็รู้ว่าเราจะสำคัญกว่าแต่สุดท้ายดันขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอ ที่ไม่มีเวลาอีกนานแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะทักเธอ บอกมาแค่นี้ จะฟังกี่ครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอ จะฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่ได้รออะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ที่ไม่ได้คืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญ ที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ฉัน จะไม่มีวันได้เจอ ฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะทักเธอทุกคนพร้อมกันบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอ จะฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
เสียงกรี๊ดหายไปไหนหมดแล้ว ถ้ากรี๊ดกันแบบรัวๆเราก็จะจัดให้แบบรัวๆด้วย
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้
เฮ้ยยังไง
ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ ที่ฉันบอกรักเธอ หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
โอ้เดี๋ยวนะครับ
ฮะ
บอกเลย
เต้นท่านี้ เสียระเบียบหมดเลยอ่ะ
ชอบท่าดมรัวมากเมื่อกี้นี้ขอที
ยังไง
นะ เหมือนลมบ้าหมูอ่ะ
นี่คือรัวสุดในชีวิตแล้วจริงๆ
จริงเหรอ
ทำได้ดีนะคะทุกคน
เกรงใจหมด
ถือว่าทำได้ดี
อ้าว ขอเสียงก่อน
พอแล้ว
ไม่ต้องมีใหม่
อุ้ย
เขาต้องเล่นได้เป็นจังหวะไง
อ๋อใช่
อย่างกั้งสุพรรณบุรีอย่างนี้ใช่ไหม
รี
ของพี่แก้วต้องเป็นแก้มแก้อย่างนี้ ได้ไหม
เออ
ไม่ได้หรอ
พี่เป็นพิเชียนไทยแลนด์ดีแล้วโดมแบบโดมภูเก็ตเนี่ยนะ
เออ ตั้มอ่ะตั้ม
อาตั้มตั้ม
ตั้ม
อะไรเดี๋ยว
ตั้มต้องเป็นแบบ
ตั้มเหรอ
เวลาพูดรี
หัวหน้าดับพี่
เออ แบบนี้
หัวหน้าดับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันออกใต้มาเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่ออะไรอันเนี้ย
เออ
แล้วขึ้นมาทำไมครับบอยแบนด์เขากำลังเต้นกันอยู่
อ้าว ทำไมอ่ะ พี่เต้นบอยแบนด์ได้เหมือนกันนะ
เอางี้พี่แก้มด้วยชุดด้วยกระโปรงของพี่แก้มวันนี้น่าจะไม่
แต่ว่า
อาจจะไม่เหมาะกับบอย
ถนัด
ไม่ค่อยถนัดเลยอยากจะขอน้องๆรบกวนนิดนึง
แบนด์
เป็นเกิร์ลกรุ๊ป
ช่วยเต้นเกิร์ลกรุ๊ปกับพี่หน่อย
พี่แก้ม ดู
ก็จะแบบนี้แหละ
พี่แก้มมีน้องๆเป็นผู้ชายทั้งหมด
เออ
พี่แก้มมาชวนเต้นเกิร์ลกรุ๊ป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่โอเค
พี่คิดว่าพวกผมจะไปไหมไปสิ
ตั้ม
เต้น
มึงอะคนแรกเลย มึงอะไปคนแรกเลย
เริ่มแบบเล็กๆน้อยๆก่อนไหม
ยังไง
เฮ้ย
จริง
เอาจี้อีกแล้วเหรอ
เอาเพลงอื่นไหม
เพลงอะไรอ่ะ
อยากรู้เพลงอะไร
บูมบายา
บูมบายะ เย่เย่บูมบายะ
อ๋อ
แก้มแก้
ไปอินคนเดียวอีกแล้วอ่ะคนเดียว
พี่ขอโทษเฮ้ย
เอาเพลงที่น้องรู้จักด้วย
เออ
พี่จะเต้นไหม
พี่จะเต้นด้วยเนาะ
เกิร์ลกรุ๊ปเหรอ
เออ
ไม่เต้นได้ป่ะ
ไม่ได้
ต้องถามคนดูแล้ว
อยากให้เต้นไหมครับอยากให้เต้นไหม
อยากให้เต้นปะ
ได้ไหมลองซ้อมกันจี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 ลองนี่ลองผ่านไหม
จริง
ถ้าผ่านถ้าคนดูกรี๊ดก็เต้นโอ้ย
ให้เต้น
ขอนิดเดียวนิดเดียว
ถ้าคนดูแบบเฉยๆ
เหมือนออดิชั่นให้ออดิชั่น
คือเต้นรวมๆไม่เท่าไหร่หรอกให้ดูกูคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเต้นเป็นเพื่อนไง
เอาเต้นด้วยกัน3 4 จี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 เดเดเดจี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 เดเด
เอาสิ
เกลียดหน้าตั้มมากเลยเกลียดหน้า
คนเราจะเป็น girl group มันก็ต้องมี inner
เร็วเร็ว
ใช่แอตติจูดลงมา
3 4จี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 เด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 จี
อันนี้คือใครเนี่ยอีพี่ one two three ไปจีจี ทำโทษนะเหมือนไก่ย่างถูกเผาอะไก่ย่างถูกเผาอะ
จะโดนไม่เสียบ
แต่ได้
ได้
ได้
ออดิชั่นผ่านออดิชั่นผ่าน
ลองด้วยกันเนาะ
ได้ครับ
โอเค
มา
เพลงนี้นะ
เพลงเกิร์ลกรุ๊ปค่ะทุกคน
จัดมา
เกิร์ลกรุ๊ป แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะได้มาหาก็ไม่ไม่ไกล ง่ายๆอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยแค่มองทำเป็นของทำเป็นก็ดูเธอลอยจนเธอมาขอเบอร์โทรของอาเราเอออยากบอกจังเลยจึงได้รีบโทรมา มาทุกคน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ว่ายังไงจ๊ะ มา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคงสั่นปลิว รู้เธอรู้เสียวคงไม่รีบส่งไป แต่ของฉันไม่คงไม่มีเมื่อไร ใจรักใจ ช่วยเราด้วย
จะได้ยินเสียงรอสาย
ทุกคนช่วยร้องหน่อยเอา
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อะไรนะทุกคนร้องนะเต้นยังไงมา
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร
เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อย เอา one two three ไป
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ยังไงจ๊ะ
One two three ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ
แล้วแรงๆหน่อยฉันร้องด้วยนะเนี่ย
ไว้ตัวเอากลับ
ขอแรงๆขอแรง
ยอ
เธอแล้ววันนี้แข็งแรง เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า หัวใจ ฝากไว้ก็เอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมสมัครเธอแล้ววันนี้แค่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องๆทำได้ดีเหลือเกิน
สุดยอด
เลยบอกว่าไม่
บอกว่าไม่ถนัดเลย
สวัสดีครับกันนี่
กันนี่มาแล้ว
นี่
พอละแค่เพลงเดียวพอแค่คนนี้พอ
โอเค
เดี๋ยวพอ ตอนนี้ครับเข้าถึงเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้ว
ครับผม
นะฮะ
เฮ้ยรีบไปไหนอ่ะ
ฮะ
แหม
อยู่ยังไง
เขาอยากฟังนานๆเนี่ยรีบไปไหน
พี่พูดเองนะ
พูดเองนะ
พี่พูดเองนะอ่ะผมจะเล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องราวที่
ครับผม เพลงสุดท้ายเพลงอะไรนะเพลงสุดท้าย
นายไงพี่ไปเข้าเพลงแล้วอะเพลงที่เราเตรียมมาจริงๆเป็นเพลงของพวกเราสี่คน
ครับ
นะครับที่แต่งกันขึ้นมาตอนนั้นนี่
อ่ะเล่าให้ฟังเลยตอนแต่ง
โอ้โหตอนแต่งที่แบบ
ตอนนั้นเนี่ยประมาณเวลากี่โมงนะ
แต่งตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
3 ทุ่ม
เสร็จกี่โมง
แต่งเสร็จตอนประมาณตี 5
ครับตี 5นี่คือเสร็จแค่
ครับว่า
ฮุกเดียว
บทแรก
verse แรก
บทแรกบทเดียว
ใช่ นะครับก็ มันลำบากที่ว่าเราสี่คนความคิดเห็นมันก็จะแบบต่างกัน
มัน
ใช่ครับ
จะมีหลากหลายความคิดเห็น
กว่าจะจบเพลงนี้ก็ทะเลาะกันไปหลายรอบเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
ครับเฮ้ยท่อนนี้อยากได้เนื้อแบบนี้อะไรเงี้ยอยากให้ทำนองเป็นอย่างนี้ก็
ครับ
ลงตัว
ใช่
ออกมาก็เป็นสิ่งที่ perfect ที่สุด
พวกเรารู้สึกว่าเราประทับใจภูมิใจ
เราก็ภูมิใจ
ใช่ครับภูมิใจในเพลงนี้
ใครรู้จักเพลงของพวกเราแล้วมั้งฮะ ครับผมโอ้โห 90% นะฮะ
ครับผม
รู้จัก
ไม่รู้จักครับผม
รู้จัก
ครับผม
ประทับใจตรง
โหลดมีใครโหลดให้ฟังบ้างฮะ โหลดให้ฟังเหรอครับ
โหลดทิ้งบางทีโอ้ยก็ต้องโหลดคุณก็ต้องโหลดให้ฟังดิ
ครับผม
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มีความหมายเกี่ยวกับพวกเรานะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อบอกว่าพวกเรานั้นรักกันขนาดไหนแล้วก็รวมไปถึงทุกคนด้วยนะที่มอบความรักให้กับพวกเรา
ใช่
ครับ
จริงๆมันก็พูดถึงระหว่างเราแล้วก็คนทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเราเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณก่อนนะคะ
วันนี้ต้อง ครับ
ครับ
ขอบคุณ ShowDC มากๆที่ให้พวกเราได้มาร้องเพลงกันในวันนี้รวมไปถึงให้พวกเรา4โพดำนะคะได้มามอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าทุกคนจะมีความสุขหรือเปล่ามีความสุขไหมจ๊ะ
นี่สวัสดีครับ
โอเคนะ
happy แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ชั้นสองชั้นสามโอเคไหมครับ โอเค
โอเค
ชั้น5ชั้น6โอเคนะฮะ
จริงชั้นสองเขาห้ามพูดเหรอครับหรือว่าไงไม่มีเสียงเลย
ไม่พูดได้พูดได้
พูดได้ โอเคเอาละครับเพลงสุดท้ายนะเพื่อเป็นการขอบคุณ ShowDC แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะฮะที่วันนี้มาร่วมสนุกกันมาร่วมเป็นครอบครัวกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผม
กับเพลงเราครับ
ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างเดินอยู่คนละทาง ต่างคนต่างมีความหวัง ต่างยังต้องทำตามหัวใจ
อาจเดินอยู่บนถนน อาจเจอผู้คนมากมาย เส้นทางอาจโรยดอกไม้หรืออาจหลงทางหาไม่เจอ ขอบฟ้า เคยเห็นว่าไกลแสนไกล ก็กลับ หายเป็นจุดหมายปลายทางที่รอ เมื่อเธอนั้นได้เดินเข้ามา แม้คนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหามาเนิ่นนานสร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีไหน ที่ฉันได้มีเธอ ภาพที่ยังไม่มีเสียงเพลงที่ยังไม่ฟัง ก็เหมือนกับเธอและฉันที่ต่างหลงทางหาไม่เจอ ที่ฉันเดินมาเดียวดายแต่สุดท้ายก็คุ้มที่ได้รอคอยเป็นจุดหมายปลายทางของเธอ แม้คนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหามาเนิ่นนานสร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีไหน ที่ฉันได้มีเธอ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับ ท่านต่อไปนะครับ ใครร้องได้นะ ช่วยหน่อย พร้อมๆกันเลย
เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบที่จุดนัดพบที่เราตามหา ฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหน ฉันได้มีเธอ เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบที่จุดนัดพบที่เราตามหา ฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหน แต่ฉันได้มีเธอ ได้มีเธอ ได้มีเธอ ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกัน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 
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกับ4โพธิ์ดำหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างสนุกไหมสนุกวันนี้ โอ้โหแล้ววันนี้4คนนะครับมาถึง ShowDC ทันทีขอถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าว่ามาที่นี่เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศที่โอ้โหเรียกว่ารวบรวมความบันเทิงไว้มากมายเลยนะฮะ
ใช่
ถือว่าครบครัน
จริงๆต้องบอกว่าคือแก้มเป็นแบบคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับเกาหลีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแก้มถูกใจมาก
ใช่
เนี่ยร้านอาหารเต็มเลยด้วย
ใช่ผมชอบร้านอาหารครับเขามีหลากหลายให้เราได้เลือกทาน
ใช่นี่ร้านอาหารที่เขาเซเลบเกาหลีมาเปิดตั้งหลายร้านเลยครับของทรายของวง BTS ของพระรองภูเฮาส์ก็มาเปิด
เรียกว่าคือถ้าเกิดว่าเราชอบนะครับในเรื่องของการช้อปปิ้งหรือความบันเทิงที่นี่จริงครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินหรือว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีละครเวทีด้วย
ใช่เป็นโชว์
เป็น
เป็น
โชว์
ครับ
คือที่ยังครบครันจริงๆนะครับสำหรับคนที่วันหยุดอยากพาครอบครัวมานะครับก็พามาได้ที่ ShowDC นะครับ
ยังไงก็มากันได้ที่นี่นะครับสุดท้ายนี้ทั้ง4คนนะครับฝากผลงานกันเลยดีกว่าก่อนจากไปวันนี้นะครับ
ค่ะก็ฝากนะคะรายการสี่
โพธิ์ดำครับ
ละครนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็ทุ่ม 45 นะคะ
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์ใช่ทุกวันจันทร์
ทางช่องวัน31
ถูกต้องค่ะ แต่ตอนนี้มีรายการ on air อยู่ค่ะ
ใช่รายการของเราครับ
ใช่ครับ
เลย
พี่สาวเรา
หาคู่ duet
ใช่
ทุกวันอาทิตย์